People knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue.
ได้อยู่นะ กับอากาศที่ไม่มีแดด
แอบเย็น
Good morning ค่ะทุกคน
อากาศ10 องศาแต่งตัว30
เหมือนอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพแต่งหนาวกว่านี้อีกอะอยู่กรุงเทพใส่สเวตเตอร์ ปิด
บุแซงแซง
อุ้ยสวยไม่ไหวอะ
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยวิ่งหนีเลยดิ เฮ้ยชีวิตฉันต้องเจอคนแบบนี้วะคือกูก็เหมือนมึงมึงก็เหมือนกูอะ
เธอชุดไง
มึงศีลเสมอกันนะ
เธอชุด ก็กลัวคนไม่เห็นท่อนล่างอะ
อ๋อนี่ทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้ มาทุกคนนะคะก็คือพี่ที่เรารู้จักอ่ะจะพาไปดูมหาลัยแล้วก็ไปเที่ยวกันน่าจะแบบพี่เขาจะมารับประมาณเที่ยงตอนแรกว่าจะรออยู่นี่ซึ่งเรามีเวลาเหลือประมาณชั่วโมงกว่าหิวข้าวอยู่กันก็เลยจะไป Amsterdam รอแล้วก็จะไปดูเสื้อแขนยาวเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นนิดนึงแล้วก็ตอนเย็นอ่ะเราจะได้เดินออกเที่ยวกันเพราะว่าพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บอ่ะมันหนาวแกถึงพระอาทิตย์ไม่ตกดิน ที่คนสบาย
พระอาทิตย์ตก 3 ทุ่มครึ่งคือช้าเกินถ้าดูชุดคนอื่นนะคือแจ็คเก็ตหนังแล้วก็ hood สองอันรวมกันผ้าพันคอแต่เราแต่งอะ
จริง
summer เกิน โอ้โห
summer ก็ไม่แต่ง มาตลาดเช้านะคะ เพราะว่าเหมือนร้านข้างในแบบว่าจะเปิดเป็นช่วงแบบเที่ยงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะก่อนที่จะไปกินอาหารไทยเราก็จะมาดูตลาดตรงนี้ก่อน คือแบบแกแจ็คเก็ตน่ะคือแบบ สวยอะ ไม่ใช่มือสองเว้ยมันคือมือหนึ่ง คือตลาด ก็จะเป็นแบบหวีต่างๆ เราจะไปดูเสื้อแขนยาวหุยแกหิน มีใครเล่นหินไหมชอบหินเนี่ยสะสม อยู่ดีๆ ก็ได้กินอาหารฟรีเฉยเลยแก ตอนนี้เราอยู่ที่ Amsterdam นะคะอ่ะให้ดูบริเวณก่อน อันนี้คือร้านอาหารไทยที่เรามากินนะคะ เราแบบอยากกินส้มตำมาก อันนี้ชื่อร้านว่าภูไทยนะคะ ในที่สุดก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดคลิปนะ แต่คลิปเปิดคืออะไรก๋วยเตี๋ยวอ๋อไม่ใช่นะ
เออเสียง
ส้มตำมาแล้วแก ขอชิมส้มตำก่อนกินกัน มันคือถูกต้องอ่ะ อร่อยกว่าไทยอีกอ่ะ เอา
รู้ละ
อร่อยจริง อร่อยจริงแก
ว้า ว้าว
ว้ายหาไหนที่กรุงเทพอ่ะ กรุงเทพหายากนะ <laughs> ขออนุญาตพูด สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Amsterdam นะคะ แล้วก็อยู่กับน้องสาวคนมาจากรูเดียวกันเลย ชื่ออะไรนะฮากัน
ชื่อฮักอ้าวก็เอาชื่อ
อ๋อ <laughs> ไม่ก็เผื่อจะมีชื่ออื่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
มีชื่อเดียว อุ้ยนี่ไงแสงหวานเลย
แนะนำตัวเองนิดนึงหน่อยว่าแบบว่าคือยังไง
ก็ได้ทุนมาได้เปลี่ยนที่อิตาลีนะคะอุ้ยมันมา
อุ้ยมันเลิศอะมึงแต่มันเลิศจริงนะรู้ไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายปะ
อ้าวเหรอ
ง่ายไหม
ก็ไม่ง่ายนะ
เออ เห็นไหมได้ทุนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่แบบฝันอยากได้ทุนแต่มึงเกรดกูไม่เคยถึงอะไรไม่เคยถึง
มาฟรีนะเนี่ย
เลิศนะคะ อ๋ออ๋อได้ทุนไงเลิศว่ะแล้วเขา
เออ แต่มา Amsterdam มาใจ
อ๋อก็หมายถึงว่าขอถามนิดนึงคือตอนทุนอะคือเขาแบบว่าให้ค่าใช้จ่ายแบบการอยู่ไหมการพักไหม
ก็เหมือนค่าใช้จ่ายอ่ะหนูก็อยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
host
host มันก็ไม่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
อืม
อยู่ที่ความแบบตอแหลของเราว่าเราอยากเยอะหนูก็ตอแหลอยู่มา
อืม <laughs>
Amsterdam ก็ตอแหลแล้วก็เที่ยวก็ตอแหลก็เสียเยอะอยู่
เอาไว้ว่าคลิปนี้ไม่ได้รีวิวเรื่องการเรียน ถ้าอยากรู้ก็
เดี๋ยว แล้วแต่
แต่อยากรู้ก็ไปหาเอาเองอุ้ยแรงปะ
เออ ก็ไปหาเอง
กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นแล้วก็คือฝากขออนุญาตฝากรีวิวอีกรอบหนึ่งคืออร่อยมากสำหรับร้านภูไทย แล้วก็อยู่ดีๆก็แบบคุณแม่เขาเดินมาทักทาย say hi ต่างๆ แล้วก็คุณแม่เลี้ยงข้าวแกเจ้าของร้านคือแบบไม่คิดเงินงงแบบ เราต้องรู้สึกขอบคุณเนาะเราขอบคุณไปแล้วแหละแต่ว่าก็ยังงงเป็นการช็อกอยู่แต่แบบ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณจริงๆ อันนี้คืออร่อยจริง อร่อยแบบอร่อยกินหมดเกลี้ยงนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปเดินเล่นกัน อุ้ยเขินนะชอบมาตามหาชานมไข่มุกนะคะ เหมือนเป็นทริปกินเนาะ
เป๊ะ
<laughs> เฟไงร้านโย โย มันน่าจะเป็นโยปะ โย
เดี๋ยวเราว่าเป็นเดือนเป็นถนนจีน
โย <laughs> อ๋อ เป็นสรุปเป็นไต้หวันแท้เอ้ย
เป็น feel ไต้หวัน
นมชานมไข่มุกมาจากไหน
ไม่กล้าพูดเลยไต้หวันนะ
ฉันว่าไต้หวันนะ นี่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย เดี๋ยวไปสั่งกันทุกคน คือตรงนี้มันจะเป็นแบบซอยอาหารแบบเอเชียหมดเลยอะ เนาะหมดเลยเนาะเกือบหมดเกือบหมดแล้วกัน
หมดเลย
เกือบหมดเลยอ๋อให้ไปเลย100%
พิซซ่าก็พิซซ่าหน้าต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย
อ๋อเลยเหรอ ถ้าผิดก็ด่าหายกันนะคะ อย่าด่ากู อันนี้คือร้านชานมนะคะ ที่เราแบบว่าถามพี่ที่ร้านอาหารไทยว่าร้านอะไรอร่อยคือร้านโยโย่นะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน ว่าร้านนี้จะแซ่บจริงไหมแกแล้วแบบว่าคือมันแบบมันมีท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากดูดิมันมีแบบเยอะแบบเยอะมากเหมือนที่ไทย100%น่ะคิดถึงมาก ด้วยความ ความที่เป็นสายคลั่งมาก พวกแบบ นี่อันเนี้ยของวีดเห็นไหมแล้วก็จะเป็นพวกแบบกัญชง น่าจะเป็นกัญชงนะ เป็น herb CBD เอ้ยมี CBD ด้วย แต่อะเราอะเป็นชอบแบบสายอาหารเสริมเราชอบมาส่องว่าแต่ละประเทศอะมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าคือที่เนี้ยทุกคนอะถูกกว่าสวิตเซอร์แลนด์แน่นอน 100%ถ้าใครอยู่สวิตก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าสวิตแพงเนาะ อย่างเช่นตัวที่เราแนะนำก็จะเป็นแบบ B complex 50 นะคะ ควรกินกันนะคะ นี่มี ashwagandha แต่ว่า ashwagandha ก็แล้วแต่บางคนนะ ด้วยวันนี้นะคะ ความรวยๆของเราก็เรียกรถมาเลย รถแบบสอเสืองงไปหมด
เพราะว่าเราเป็น princess เรามีรถห้าคัน
เซตสองคน
ใช่ princess
ไม่ออกเสียงนะคะว่ากระตกกระตาก
ถูกต้อง
เออ ไปกันจ้า หิวละ เริ่มเออละ เมื่อเราชอบมาก คือฮากันอะเจอกับฉันอะรอบที่สองแล้วรู้ไหมคำแรกที่ทักกันคืออะไรเมื่อวาน ตัวจริงแม่งสวยมาก
พี่สตางค์ตัวจริงสวยมากคุยเลยตอนเจอหน้าสถานีรถไฟพี่สตางค์ตัวจริงสวยมาก
มึงเจอกูครั้งที่สองแล้วค่ะ มึงคนเราอ่ะกระเทย
ลืม ว่าเคยเจอกันแล้ว
จริงกระเทยอ่ะแล้วเสียงแหบคือไม่ใช่อะไรล่ะพูดไม่หยุด ไม่ใช่มึงนะกู
เมื่อคืน ใช่
โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นค่ะ เราต้องหยุดนะ เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยกับตัวเอง
สวยใช่ไหม
หนูชอบอะไรแบบเนี้ยรู้ไหม
พี่มาเรียนที่นี่ตอน10 ปีที่แล้วอ่ะมันไม่ได้แบบบางตึกอย่างตึกโอริออนไอ้ตึกสีเทาๆอ่ะก็ไม่มีก็ไม่ได้แบบคือยังแบบมีแค่ตึกเนี้ยตึกแบบไม่กี่ตึกอะไรอย่างเงี้ยยังเป็นป่าเป็นอะไรอยู่เลย
พี่เก่งมากเลยอ่ะ รู้สึกเก่งอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูมหาลัยตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำก่อน ว่าพี่ชื่ออะไร <laughs> เขิน
ยังไงดี
เอาชื่อเล่นก่อนชื่อเล่น
พี่ชื่อสาค่ะ
พี่สาก็คือมาอยู่นี่ได้
อยู่มา17 ปีเข้าปีที่18แล้วค่ะ
นานมากแล้วคือตอนนั้นอะเราอะโพสต์ไปในเฟซเว้ยว่าอยากต่อเนเธอร์แลนด์แล้วพี่เขาก็ทักมาซึ่งดีมากๆเลย พี่เขาอะจบที่นี่เดี๋ยวให้พี่เขาออกเสียงแบบเรื่องมหาลัยเนาะมันออกเสียงยากอะว่าเคน
บาเคนิงเกน
วาเคนเงนนะคะ คือแบบเป็นมหาลัยที่เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนมาก เราจะเอาสาขาของเราแปะไว้ให้ พี่เขาแบบอุตส่าห์แบบพามาดู ขอบคุณขอบคุณกันเลย <laughs> เดี๋ยวต้องเลี้ยงคืนแล้วก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยตอนผ่าน red light กันหรือเปล่าเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเย็นนี้ไป
จริงอ่ะ
เย็นนี้ไปเจอแน่
แต่จะบอกว่าถ้าไปอ่ะต้องถ้าสมมติว่ามีเวลาไปตอนกลางวันกับตอนกลางคืนอ่ะมันจะได้คนละอารมณ์กันเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเซต
อื ม ก็เปลี่ยนเซต
เปลี่ยนเป็นระบบ
ใช่ เปลี่ยนคือตอนกลางวันก็จะเป็นอีกประมาณแบบอีกเกรดหนึ่งเราเอาง่ายๆเนาะแล้วตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบ
อ่าฮะ
เซ็กซี่กว่าเดิม
ใช่ประมาณนั้นความสวยสาวแบบ
เจอแน่
ก็ตอนนั้นหนูเดินผ่านตอนกลางวันอ่ะโอ้โห
บีบ
บางที
เปิดมาก
นมเหรอ
เห็นบางครั้งก็แบบเฮ้ยอันนี้ก็ไม่ไหว สวยเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าให้เขานะแต่คือถ้าตอนกลางคืนนี่คือแบบ โอ
มีหลายแบบ ก็เย็นเนี้ยห้นูตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเขากวากเรียกหนูเลยแล้วเขาวเนี้ยบุ้ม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 
แต่รู้ใช่ไหมถ้าเขาปิดม่านอ่ะอันนั้นคือเขาทำงานกันอยู่นะ
อ๋อเหร
อ้าวเหรอ
ใช
อ
่ใช่
อ๋อหนูนึกว่าปิดแบบ feel แบบ
หนูยังไม่ไปเจอ
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่ให้มันแบบเปิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทำงานแล้ว
ก็ทำงานก็ข้างในก็ไม่ให้เปิดสิเขาก็ไม่ให้ดูไง
เขาถูก
อ๋อไม่เอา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 
เขาถูกกฎหมายมานานแล้วยังอะคะ
นานมากแล้วค่ะนานมากละ
นานแล้วใช่ไหม เมื่อไหร่ที่ไทยจะถูกมั้งนะ เราจะได้ทำงานถูกกฎหมายบ้าง เราจะได้ทำงานถูกกฎหมายบ้าง
จะไปลงทะเบียนเลยใช่ไหม
ใช่หนูจะไปลงทะเบียนเป็นแม่เล้า
ที่ไทยแอบเกินห่างเงินเข้าไปที่ฉ่ำๆดีกว่า
เออ
เราเดินทางมายังไงนะคะ ถ้าสมมติแบบเป็นเด็กทั่วไปไม่มีรถนั่งรถไฟ
ส่วนเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่เห็นไหมอันนั้นก็คืออาจจะเป็นบ้านเขาเป็นเหมือนเป็นหออะไรอะตึกสูงๆก็จะเป็นหืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ ม
แต่1 ชั่วโมงจากเมือง Amsterdam คือไม่แย่เลยนะแบบว่า
ไม่แย่ไม่แย่ถ้าขับรถ <laughs> แต่จริงๆนะ
รถมันไม่ติด รถไม่ติด
agriculture อะไรพวกเนี้ย
อันดับหนึ่งเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ส่งให้ดู
กูจะเข้าได้ปะเนี่ย เริ่มเครียดแล้ว
ได้ได้ได้
ได้แหละได้แหละ
ต้องอ่านหนังสือเยอะหน่อยเนาะ
ทำได้
ขออนุญาต
ทำได้จะต้องทำได้
อันเนี้ยมันเป็นตึก main ที่เขาแบบ ที่เขามีเลคเชอร์หรือว่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะได้เรียนที่นี่แล้วพวกอีกข้างๆเนี้ยมันจะเป็น
อื ม
ถ้าบ้านเราก็เป็นประมาณเหมือนแบบ คณะนั่นคณะนี้เข้าไปแบบฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตึกเขียวๆนั้นเป็นตึก
อ๋อ
ตึก plant
อืม
ตึกพวกไอ้ plant biology อะไรเงี้ยคือพี่ก็เคยไปฝึกงานที่นั่น
พืชทั้งหมด ในมุมมองของหนูหนูเรียนอะคือตอนเนี่ยมันก็คือคนเรามันพัฒนาเพื่อให้ปรับปรุงสายพันธุ์ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะให้อาหารมันดีขึ้นหรือว่าสารอาหารมันดีขึ้นแต่พองานวิจัยช่วงหลังมาเขามาตรวจจริงๆแล้วอะมันสารอาหารมันไม่ได้ดีขนาดนั้นป่ะหนูไม่รู้เหมือนกันคืออันเนี้ยหนูเรียนคร่าวๆและอาจารย์หนูอะก็คือบอกว่าถ้าเราอยากเป็นคนสุขภาพดีเลยอะให้กินอะไรที่มันเป็นแบบ
ใช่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 
normal อะไม่ปรับปรุงสายพันธุ์ ไม่ตัดต่อสายพันธุ์
อื
GMO
ม
แต่มันก็หากินยากนะเดี๋ยวนี้มันจะไม่ตัดปรุงสายพันธุ์มันไม่
พี่ว่ามีแต่ว่า
อืม
มันต้องดูว่าเขาทำเอาง่ายๆคือเราจะตัดต่ออะไรออกไปจากสายพันธุ์มันมากกว่าแต่คือว่าเราไม่ได้
อืม อ๋อ
คือเราสมมติว่าส่วนใหญ่อะไอ GMO ก็คือ เราทำให้มันแข็งแรงขึ้นเราทำให้มัน
อืม
สามารถที่จะอยู่กับภูมิอากาศใช่อย่างนี้มากกว่า
ทนใช่ใช่เนี่ยหนูก็เลยอยากหนู
พี่เฉยๆนะพี่รู้สึกว่าแต่เราพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้แบบ
เลยอยากไปเรียน
ไม่ได้ต่อต้าน แต่คือยังไงแบบใน product ในยุโรปมันไม่มีอยู่แล้ว คือมันเขา
อ๋อหนูเพิ่งรู
ใช่ค่ะเขาไม่อนุญาตอยู่แล้วเขาไม่ก็คือมันไม่ได้ค่อยมี
้ แต่ยุโรปอะคือกฎหมายของอันเนี้ยแข็งแรงสุดแล้วก็ดูนึงบอกว่าแบบไม่ว่าจะอาหารเสริมหรือครีมบางครั้งมันมีความวุ่นวายจนเกินไปเพราะว่ากฎหมายมันแบบ
มันเยอะอย่างเงี้ยมันเยอะอย่างเงี้ย
มันเยอะมาก
เรื่องไอ้ที่มันใหญ่สุดอะก็คือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา คุณจะคุ้มครองผู้บริโภคยังไง
อ๋อ
อันเนี้ยจะยากตรงเนี้ยละ เพราะว่าเรื่องทำอะไม่ยากหรอก ถ้าเกิดมันมีเรื่อง
อืมๆ
complain มาเนี่ย คุณจะรับมือกับมันยังไงแล้วคุณจะทำยังไงต่ออันเนี้ยจะ
อื ม เฮ้ยสนุกจังเลย <chuckles> ชอบคุยอะไรแบบเนี้ย <laughs> สนุกจังเลย
<laughs> ใช่ไหม
แต่เครียดนะ <chuckles>
แต่ก็ดีนะแบบมีคนคุยด้วยอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่ค่อยมีใครได้มาคุยอะไรอย่างเงี้ยกับพี่หรอก
เรื่องเนี้ยมันยาก
เป็นพวกไม่มีคนคบใช่ไหมมานั่งคุยกัน่เอง
ใช แล้วชอบหาคน discuss อะมันหาคนยากอะหาคน discuss ยาก
จริงจริงจริงเขาอาจอยากจะ discuss แต่ถ้ารู้สึกว่าเขามีแบบปลายปิดเกินไปอย่างเงี้ย เราก็ไปคุยกับเขามันก็ยากอ่ะเออถ้าเขารู้สึกที่เขาจะเชื่ออย่างนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้ก็เรื่องจริง
เราจะไปเปลี่ยนความคิดคือเราไม่
อ๋อเฮ้ยเรื่องจริง
ได้คิดว่าเราจะไปเปลี่ยนความคิดแต่เราก็อยากให้รู้สึกว่าน่ะใช
อยากแชร์อ่ยากในมองมุมมอง
ใช่ มุมมองคนอื่น
มันจะเป็นแบบ rose hip อะมันจะลดการอักเสบได้ดีกว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่หนูอ่านงานวิจัยมันคือรูมาตอยด์เนาะมันจะช่วยในเรื่องเขาเข้าไปทดลองกับรูมาตอยด์แล้วมันช่วยบรรเทาเรื่องรูมาตอยด์ได้เยอะ
อ๋อ จร
คือมันไปยับยั้งพวกกลุ่มพวกไซโตโครมพวกแบบกลุ่มอักเสบอะ
ิง กลุ่มที่ทำให้ผิวอักเสบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ๆๆทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นก็คือเขาก็เลยเอามาแบบใช้ในเรื่องของแบบ
ที
burn ผิว burn จากแสงแดดใช่ๆเป็น
อ๋อ
zinc ค่ะอันนี้จะเป็น form amino acid chelate
จ้ะ อ๋อ
แล้วก็มีใบบัวบกนะที่นี่มีบัวบกไหมอะ เหมือนที่ยุโรปไม่มีกลุ่มเนี่ยบัวบกเปล่า
ไม่กินแต่ว่า หาซื้อได้ มันหาซื้อได้แต่ว่าคือเขาเอาไปแบบเขาไม่กินอ่ะคือเรา <laughs> เออมันหาซื้อได้เหมือน
อ๋อ อื ม มันจะเป็น bacoside เปล่าถ้าหนูจำไม่ผิดอะสารมันจะคือ bacoside ข้างในแล้ว bacoside อะมันจะเป็นกลุ่มลดการอักเสบ
อ๋อ
ได้ดี bacoside มันมีกี่ตัววะ3หรือ4ไม่แน่ใจ
อืม
ใช่มี AB อะไรสักอย่าง something อันนี้ก็จะแบบลดการอักเสบแล้วก็ลดควบคุมความมัน
แล้วตัวเองกินยังไงวันละครั้งเนี่ยเหรอเม็ด
อย่างละ1เม็ด
อ๋อวันละหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แต่ ใช่เพราะมื้ออาหารเช้านะ
อันนี้ให้พี่หมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ๆแต่พี่สลับกินได้นะแบบว่าสมมุติวันนี้กินตัวส้มพรุ่งนี้กินตัวแดงแต่เนี่ยกินทุกวันภูมิคุ้มกัน
อุ้ยโอเคนะ อ๋อจ้ะ อ๋อโอ
หลังจากที่ไปทัวร์มานะทุกคนคือบางช่วงก็ไม่ได้ถ่ายเนาะสนุกมากๆเลยอะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าที่ไปอะคืออะไรรู้แค่ว่าวาเคเนเกนนะแล้วก็อ๋อมันเป็นเมืองของวาเคเนเกนเนาะแล้วก็ไปกับพี่สาซึ่งแบบ สนุกมากเมื่อกี้แบบ พี่เขามาส่งตรง train นะคะจาก hotel อันนี้อยู่ตรง hotel เนาะเดี๋ยวเราจะเข้า Amsterdam ต่อนะคะเออพี่เขาน่ารักมากเลยอะอันนี้คือพาวันเนี้ยพาไปดูมหาลัยที่เราอยากจะเรียนต่อปโทซึ่งเป็นสาขาออนไลน์ที่เราบอกเนาะ แล้วก็เราจะพยายามให้ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนจริงๆ <chuckles> สรุปฝั่งนู้นแต่ฉันว่าฝั่งนี้เพราะว่าเราลงฝั่งนู้น
แต่ เรามาแพลตฟอร์มหนึ่งเราก็ต้องไปแพลตฟอร์มสองสิ
อ้าวเหรอ
ใช่จ้ะ
โอเคอุ๊ย จริงไหม <chuckles> <laughs> วิเหมือนโดนด่าเลยอะ แกด่าฉันใช่ไหมใช่จ้า
<laughs> ระบบช็อต
<laughs> แต่แบบสนุกอ่ะการออกไปข้างนอกถ้าสมมติไม่มีพิซซ่าก็คือแบบไม่ได้ออกไปดูข้างนอกเนาะว่ามันเป็นยังไง
เราเขารู้จริงไงว่าอะไรยังไง
อุ้ยขับรถไกลอยู่นะ1 ชั่วโมงนะ
แพลตฟอร์มหนึ่ง
กูบอกแหละขออนุญาตด่ากลับ นี่ตาฉันแล้วฉันตาฉันแล้วฉันขออนุญาตด่ากลับก็ฉันบอกเลยแกว่ามาเมื่อกี้เออหนึ่งละฉันอยู่กับเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยพอมันได้ด่าฉันนะแกอุ้ยมันด่าฉันช่ำ พอได้ฉันได้ด่ามันฉันก็ด่ามันช่ำอยู่แล้ว แล้วเราก็อยู่กันที่ Amsterdam อีกรอบหนึ่งนะคะวิมึงมันจะคิวมันจะยาวไปเนาะเราต้องเผื่อไว้ตรงนี้ไว้เหลือไว้ตรงนี้
<laughs> เก็บไว้ในใจก่อน
เผื่อไว้ในใจก่อนไม่พูดมาก อ่ะมากินอาหารพื้นเมืองนะคะเฟรนช์ฟรายดัต มาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเมนูก็จะเป็นตามนั้นนะคะทุกคน ราคาก็จะตามนี้ค่ะเป็นยูโรนะคะ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่ว่าน้องคนนี้รู้ค่ะ ไหนคร่าวๆหน่อยที่นี่เขาจะกินกันเป็นอะไรนะคะ
ก็คือถ้าที่ search เน็ตใช่ไหมก็จะมีเมนูนี้ที่ดังมากคือแบบเหมือนเป็นอาหารดัตช์แล้วก็
search อ่า
fries ของเขาก็เหมือนกันก็คือเป็น fries ที่ดังก็เลยเราจะลองทั้งสองอย่างเลยแล้วก็จะดูว่าอร่อยจริงไหม
อ่ะฮะ มาชิมกันนะคะ อันนี้คือไซส์ small เท่าไหร่นะ
4 ยูโร
4 ยูโร ได้นะ
ได้อยู่นะ
ราคา ก็เป็นฟรายอะ
ใช่ใช่คิดเหมือนกัน ไม่ค่อยกล้าพูด
<laughs>
มันเหมือนเป็นแบบ น้ำต้มเนื้ออะไรเงี้ยเขาใส่แป้งใส่ butter อะไรเงี้ยแล้วก็ทอด แป้งอ่ะ อร่อยอ่ะ
หิวด้วยหนึ่ง รอ จับภาพทันนะคะคุณกิติ
สไตล์เท่อะ
มีทุกอย่าง
สไตล์เท่
สถานที่
พูดไปเรื่อย
ร้านเห็ดนี่คือร้านอะไร coffee shop ฉันว่าเออ
หนูว่าวีด เห็ดลอย
ไม่ค่ะเขามีทรัฟเฟิลนะ เห็ดจริงๆ
หอยเห็ด
มันเยอะมากอะทุกคน เมื่อกี้คือไปเข้ามาอันหนึ่งเนาะแต่ว่าห้ามถ่ายรูปน้องมีพี่เช็ค
ใช่
<laughs> ห้ามถ่ายรูปต่างๆ ดูดิ สวยมากมันจะอันนี้คือแบบความแบบ fairy tale สุดๆซื้อของที่นี่ได้ของแถมเลยอะทุกคน
คุ้มเกิน
<laughs> ได้ไม่เหมือนเสื้อ <laughs> มึง เจ้าของร้านรู้ปะถามก่อน
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ เวียดนะ เหมือนแมส
<laughs> เหนื่อยอะโควิดที่นี่มันแรง ตั้งแต่มายังเขาพี่
ผ้าปิดปากเขาเรียกว่าแมส
แกอยู่ดีเราก็คือมาร้านหนังสือกันนะคะ แบบใหญ่มาก เอาล่ะตามหาก่อน business แก ตรงไหนวะ <laughs> เอาแล้วไง
เหมือนห้องสมุดโรงเรียนเลย
จริง คือมันเป็นร้านหนังสือเก่านะคะทุกคน แล้วแบบ แต่มันสวยนะ มันน่าถ่ายรูปอะ แต่วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะถ่าย แกมันมีป้าย แต่เราอ่านไม่ออกอะ ร้อนใช่ไหม
ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเกิดอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น
ไม่อีกเราไปทำอะไรมาบ้าง หลังจากที่ไปกินขนม <laughs> กาวลาเทคเอ้ยขนมกาวดักหนู
ก็คือไปกินขนมกาดักหนูมาแล้วเสร็จปุ๊บ พี่สตางค์พูดได้ไหมหนูพูดไม่เป็น
<laughs> พูดมึงพูดเป็น มึงพูดกับกูตลอดทาง
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ลืมดูราคา ฉันชอบความมั่นใจ
Sex toy shop แกมันเวอร์ เยอะมาก เสื้อผ้า เจลหล่อลื่น อาหารเสริมต่างๆ เลิศแล้วแบบมีทุกอย่าง ชอบ นี่แหละคือร้านโปรดละ มาดูบ้านเมืองกลางคืนเขาทำกันบ้างนะก็จินลิ้นสั่นไปหมด
กลางคืนที่ตอนนี้เป็นกี่โมงแล้ว
3 ทุ่ม
ไม่มืดสักทีเนาะ
มันไกลแค่ไหนนะประมาณ
8 กิโล
8 กิโลนะคะ ก็ไม่แพง ซึ่งมันขึ้นราคา มันลงลงราคาขึ้นขึ้นลงลงตอนแรกมันก็จะมีช่วงแบบ26 ยูโร27อุ้ยน่าซีดเหมือนไก่ละ แล้วเมื่อกี้ก็เลยไปซื้ออันนี้มานะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบยาสระผมครีมอาบน้ำแล้วข้อเสียเราไม่เข้าใจว่าวัฒนธรรมยุโรปอะมันจะไม่มีแบบเป็นซองหรือเป็นขวดเล็กๆอะมันจะไม่มีแพ็กเกจเที่ยว ถ้าแพ็กเกจเที่ยวมันจะมีในสนามบินอะที่มันเป็นแบรนด์ high-end อะเออแต่ว่าถ้าเป็นแบบแบรนด์ธรรมดาไม่มี ซึ่งก็อยากทำธุรกิจหรือว่ามันเป็นกฎหมายวะก็ไม่ได้ทราบ
ก็ไม่ส่งต่อคำถามไม่ได้มาบอกคำตอบ
คลิปนี้ ชวนให้สงสัยอยู่แล้ว ไม่ได้ชวนไขข้อสงสัยค่ะชวนให้สงสัย
แล้วถ้ามีคนคอมเมนต์ตอบคำถาม20อันอะที่เราถามในคลิป
ทั้งคลิปหัวเราะไปแล้ว 99% ในคลิปคนดูไม่ได้ดูอะไร
ก็บอกแล้วว่าหวีดอะมันแรง
เออจริง
มันอยู่ในอากาศเลยไหมถามต่อ่
ใช
ถามต่อ
อันเนี้ยอยู่อันเนี้ยรู้ มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ นี่เป็นโรงแรมแบบว่า ราคาประหยัดอยู่นอกเมืองนะคะ แต่ว่าน่ารักมาก เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกพรุ่งนี้แล้วกันไม่ใช่วันนี้
เนี่ยข้างหน้า
เปิดเลยเหรอหนาวไม่ต้องมันหนาว
เร็วหนาวจริง
คือมันเป็นแบบว่าคือชานเมืองชานเมืองไหมชานแล้วเนาะไม่รู้เหมือนกันแถวสนามบินคือบ้านเขาจะไม่มีตึกสูงจะเป็นบ้านอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักน่ารักแบบเป็นหมู่บ้านนะแก
ออก
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะแกจำได้ไหมโอเค3คือตกคือละ5,000คนละ5,000อ่ะโอเคโอเค ใจหมด Good morning ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้วันที่3เฮ้ย3ป่าวะ
วันที่สาม
3แห่งการอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นึกได้ว่าเหมือนฉันยังไม่ได้แนะนำแล้วพี่สาก็ไม่ได้พูดได้คิดว่าเขาคือใครปะ
ใช่ใช่
คือพี่สาแบบว่ามาอยู่เขาบอกแล้วเนาะมาอยู่17 ปี แล้วคือพี่สาจบจากมหาวิทยาลัยที่เราไปดูนะคะ
อือฮึ
ก็คือจบแล้วก็กำลังต่อโทอยู่ด้วย แล้วก็คือเขาต่อโทแล้วก็ทำงานอยู่แล้วด้วยเนาะคือเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยพาไปทัวร์นู่นนี่นั่นนะคะ แต่เราลืมถาม แบบพี่เขาไม่รู้จบสาขาอะไรอะป.ตรีอะลืมอะแต่เกี่ยวกับในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์นี่แหละชิบหายแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปถามพี่สาแล้วมาแปะแล้วกัน ถ้าทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยพี่สาเขาจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการวิจัยพวกเมล็ดพันธุ์พืชอะค่ะ แล้วก็ชอบช็อตหนึ่งของเมื่อวานคือที่เนเธอร์แลนด์อะมันเป็นอะไรที่แบบอ๋อถ้าคนรู้กันก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นประเทศที่แบบเมืองที่น้ำท่วมแต่ว่าด้วยการเมืองเขาดีเขาก็เลยแบบปรับปรุงสภาพแบบพื้นที่ของเขาได้อะเออมันก็ไม่น้ำท่วมนะคะแล้วก็มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะคะมันไม่ค่อยได้ขึ้นในขนาดนั้นแต่ว่าเป็นประเทศที่รองจากอเมริกาในการส่งออกพวกแบบ ผักเขาเรียกอะไรนะพวกพืชต่างๆนะคะเพราะว่าเหมือนเขาแบบทำการตลาดเก่งแล้วก็แบบมีการแบบว่าไปปลูกประเทศต่างๆอะไรเงี้ยก็พูดง่ายๆว่ามอที่เราไปอยู่อะเป็นมอที่ดังแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการ research มากๆแล้วก็ในเรื่องของแบบเกษตรกรเมล็ดพันธุ์พืชการพัฒนาปรับปรุงพืชอะไรเงี้ยพืชผลไม้ทุกอย่างที่มันเป็นแบบพืชอะเออแล้วก็ในเรื่องของการวิจัยนะคะแล้วก็พวกแบบสารอาหารอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอยากจะต่อโทสำหรับใครที่อยากจะศึกษาก็สามารถไป search ใน Google ได้นะคะแล้วก็ใน YouTube เนี่ยมีคนไทยไปเรียนแล้วก็มีรีวิวอยู่บ้างนะคะก็รีวิวไว้เท่านี้ก่อนถ้าสมมุติแบบได้เตรียมตัวยังไงจริงๆก็เดี๋ยวมาบอกกัน วันนี้เราลองเช็คบัสกันดูนะคะจากที่เราอยู่ประมาณ8กิโลเนาะถ้าขึ้น train มันเท่าไหร่วะ4เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่ารายวันอะไรเงี้ยมันจะตกวันละประมาณแบบ14หรืออะไรเงี้ยก็คือคุ้มกว่ามากๆใช่
อ๋อให้ดูแพ็กเกจรายวันนะคะทุกคนก็นี่คือแบบมันจะเป็นรายเที่ยวมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะถ้าใครแบบขึ้นบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีแพ็กเกจลองศึกษาดูนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษา <laughs> แกฉันชอบมากอ่ะมันแบบ มันน่าอยู่อ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้อากาศดีมาก แดดออกช่ำในร้านอาหารเช้าเราของเรานะคะ ร้านสวยมาก
ไม่รู้จะถ่ายไงให้คนทั้งโลกรู้ว่ามันที่เราอยู่มันสวยมาก
จริง
คือแบบ มันต้องเห็นกับตาจริงๆอ่ะ มันเหมือนเป็นภาพกว้างมากๆอ่ะ แบบ feel มันดีอากาศมันดีแดดมันดี
อ่ะตามนั้นรีวิวตามนี้จริง
คนออกมาแบบ ทำอาหารเช้าทานอาหารเช้ากันอะไรเงี้ยนั่งทำงาน
ๆเช้าเหี้ยอะไรจะเที่ยงอ่ะ
จริง
<laughs> พูดไปเรื่อยอยู่ เราเล่นขัด feel น้องสุดๆชอบมากสำหรับฉันนะแต่ว่าก็ยังไปไม่ครบทุกที่แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าระหว่างความไฮเทคของมันหมายถึงแบบเมืองใหม่กับเมืองเก่าผสมกันอย่างลงตัวอันนี้จะชอบแบบ
อืม อืม
prefer เรื่องเมืองเก่าอะไรแบบนี้ที่เห็นกันเมื่อกี้นี้แล้วก็ในส่วนของ แต่ ความสะอาดอะไม่เท่าสวิตเพราะว่ายังมีขยะตามถนนอะเยอะเยอะแบบเยอะมากๆด้วยความที่ผู้คนแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะเออมันก็แบบเหมือนอาจารย์การจัดการอะไรเงี้ยก็ยากแต่ว่า
อืมใช่
มันเป็นระบบระเบียบอยู่นะในหลายๆอย่างอะรีวิวในส่วนของ
อืม อืม
weed ซึ่ง weed มันเป็นอะไรที่ ดอกมันเวอร์นะมันแบบ มานั่งคิดอีกทีนึงคือแบบ มันเสรีเกินไปอะมันแบบไม่ถึงไม่ได้ว่าแต่หมายถึงมันเยอะมากๆแบบคือใน Amsterdam แบบว่าก็คือทุกคนมา
อืม
weed
คือฉันอะก็คือบอกเพื่อนใช่ไหมว่าเออเดี๋ยวมา Amsterdam อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่า
อืม
มาดูด weed เหรออะไรเงี้ยบอก host ว่าแบบว่าเออเดี๋ยวมา Amsterdam นะ host บอกว่า ระวังเรื่อง weed ด้วยเนี่ยคือทุกคนพูดถึง weed หมดเลยไม่มีใครบอกว่าอุ้ย Amsterdam สวยจังอันเนี้ยคือเขาอะคิดอยู่ในเขารู้อยู่แล้วว่า
เออ
Amsterdam มาสวยแต่สิ่งแรกที่พูดถึง Amsterdam อะก็คือเรื่อง weed อะไรอย่างงี้เพราะคนยุโรปอะส่วนใหญ่เขามา Amsterdam อะเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
คร่าวๆก่อนเมื่อคืนแอบไปดูคือมันเป็นตู้เลยเว้ยมันเป็นตู้กระจกกระจกกระจกไม่รู้ว่าในภาพในเน็ตจะมีไหมถ้ามีเรามา search ให้แล้วคือเขาก็แบบก็รับงานอะตรงนั้นแล้วก็พี่เขาบอกว่าถ้าสมมติปิดม่านคือเขาทำงานอยู่
อืม เออ
แล้วมันคือ Amazing สำหรับเรามากเลยอะ
คือเป็นตู้กระจกแบบนี้เลยแล้วก็เป็นม่านสีแดงบังไว้ใช่ไหมแล้วคือเขาก็จะเปิดมาอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกแขกอะไรอย่างงี้แล้วด้านหลังอะก็คือเป็นเตียงเลย
อืม อืม
ถ้าปิดม่านก็คือน่าจะตรงนั้นเลย
ทำงาน คนไทยสองคนในสวนสาธารณะ เธอมาจากไหนคะ
Amsterdam
เอ้ย
เราเป็นคนดัตช์แล้วตอนนี้หลังจากอยู่มา3
สุดๆ
วัน แต่ตอนนี้ตำรวจมาจับแล้ว
<laughs> ยาสัจจะ
เพราะว่า เพราะว่าไม่มีใบอยู่
<laughs> มีค่ะ เป็นพรบคุ้มครองสัตว์ <laughs> ฉันกับแกเนี่ยคนละใบอีดอก
อ้าว
เริ่มแล้ว ชอบมาก ฮัลโหลวันกลับทุกคน บ๊ายบาย เอารูปเมื่อคืนแปะได้ไหม
<laughs> ได้เลย วันนี้ก็ฟินๆไปเลย
เหตุการณ์เมื่อคืน เหตุการณ์เมื่อคืนเป็นยังไงไหนดูหน่อยโอเคก่อนที่จะปิดคลิป Amsterdam เนาะก็ขออนุญาตฝากนิดนึงสำหรับเราอะการเดินทางมันง่ายมากๆเลยนะแล้วก็มันมีหลายส่วนให้เที่ยวกันเนาะคือเราจะไปแบบ นั่งชมธรรมชาติแบบ countryside ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบ center ของเขาเนาะก็อย่างที่รู้กันนะคะไอ้ส่วนตรง Amsterdam เองอะที่มันเป็นแบบที่ท่องเที่ยวเนาะคือพอนักท่องเที่ยวมันเยอะอะความสกปรกมันก็เยอะเช่นกันพื้นถนนเหม็นฉี่แบบเขาเรียกอะไรนะก้นบุหรี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบเหม็นบุหรี่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บุหรี่ไม่เท่าไรหรอก weed เออไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบแพ้ weed หรือเหม็น weed มากๆเพราะว่าคือทุกที่ก็คือจะสูบ weed ไปหมดเลยก็จะประมาณนั้นแต่ส่วนตัวที่ชอบนะคะก็คือนักท่องเที่ยวที่นี่เยอะมากแล้วอาหารน่ะราคาแบบเอื้อมถึงได้เพราะว่ามันเป็นราคาที่ เท่าๆกับ Malta ที่เราอยู่อะเออมันก็เลยแบบเอื้อมถึงได้ก็เลยแบบรู้สึกไม่ได้แบบไม่ได้แปลกมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของอาหารเยอะจริงอาหารของกินอะเยอะแบบเยอะมากๆๆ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 แบบเยอะมากเยอะแบบเยอะมากแล้วร้านอาหารไทยก็อร่อยร้านอาหารจีนก็ต้นตำรับแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้นตำรับแบบต้นตำรับอะอร่อยไปหมดอะซูชิก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ คือ flight เราอะบ่าย 3แล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวต้องนั่ง train ไป สนามบินแล้วก็กลับนะคะน่าจะปิดคลิปตรงนี้
ใช่
เลยไหม
ฟินๆเลย
บ๊ายบายขอบคุณนะสำหรับทริปนี้เดี๋ยวแปะIG ให้ แต่ขาตัวสองสามตัวให้ไปเดากัน <laughs> กลัวมันง่ายเกินอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่รู้จักกันมากๆเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า วิเราเหมือนแม่ลูกอยู่นะ
รักพี่สตางอ่ะ
เหมือนแม่ลูก
ใครเป็นพ่อ
<laughs> ไม่มี
<laughs> คำถามเดิม
โอเค
ตุ๊กตารถ ตุ๊กตาหน้ารถ
<laughs>